กราบสวัสดีครับ ที่ดินนส3ออกโฉนดไม่ได้แต่รอบๆเป็นโฉนดทั้งหมดเลย มันเกิดอะไรขึ้นและจะถูกเวนคืนที่ดินหรือเปล่าถูกยึดหรือเปล่า นะครับสร้างบ้านได้หรือไม่ วันนี้ ผมมีคำตอบมาให้ครับ ก่อนไปติดตามรับชมรับฟังก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนะครับ ที่ดินนส3นะครับ เช่น แถวอำเภอเวียงเก่า หรืออำเภอภูเวียง จังหวัดขอนแก่น นะครับ เป็นที่ดินที่ อยู่ใน เขาเรียกว่าอยู่ในหุบเขา ซึ่งทางเข้าก็คือช่องจอม นะครับแยกหนองเรือเข้าไป นะครับขวามือเข้าไป นะผ่านบ้านโนนทองเข้าไปนะครับ ไปถึงตลาดภูเวียงแล้วก็ ตรงดิ่งเข้าไปเลย นะทีนี้ ประเด็นคำถามมี FC ถามมาว่า ที่ดินนส3ที่อยู่ ในเขตนี้ สามารถออกโฉนด ได้หรือเปล่า นะครับนส3ก คุดเขียวนะครับ เราต้องมาดูต้นสายปลายเหตุครับ ไม่ใช่ว่าจะตอบได้เลย ที่ดินบริเวณนี้ ดั้งเดิมเป็นพื้นที่สค1หรือเปล่า ต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับคุณมีสค1หรือเปล่าที่นำมาออกนส3คุดดำนส3ขหรือนส3ก นะครับ การที่ มีห้วงระยะเวลาหนึ่ง ที่ทางตัวจังหวัดเอง ได้มีการประกาศให้บุคคลที่ มีนส3อยู่ ไปขึ้นเป็น โฉนดที่ดิน นะครับ หรือใครที่มีสค1อยู่ ไปแจ้งขึ้นโฉนดที่ดิน นะครับ ประเด็นคือ หลายคนก็ไม่ได้ไปยื่นไม่ได้ไปแจ้งนะครับนส3คุดดำนส3ข แม้กระทั่งนส3กก็ไม่ได้ไปขึ้นนะครับ ไม่ได้ไปขึ้นเป็นโฉนด แต่ก็มีบางแปลงที่ไปขึ้นเป็นโฉนดแล้วภายหลัง คนที่ยังไม่ได้ไปขึ้น ก็อยากจะไปขึ้นนะครับ เจ้าพนักงานที่ดินบอกว่า มันอยู่ในเขตป่าสงวน มันอยู่ในเขตป่าสงวน ไม่สามารถออกเป็นโฉนดได้ นะครับคำถามก็คืออ้าว แล้วที่รอบๆด้านเนี่ย เป็นโฉนดนส4ครุฑแดงหมดแล้ว หมายความว่าอย่างไร นะครับรอบๆเลยนะทั้ง4ด้านเลยเป็นโฉนดหมด สามารถสรุปได้แบบนี้ครับ 1. ห่วงระยะเวลาที่ทางภาครัฐเองหรือทางตัวจังหวัดเอง กำหนดให้มีการไปยื่นขอออกโฉนด นะครับก็มีโฉนดตรงนี้ออกมานะครับ ประเด็นที่2การออกโฉนดนั้นออกโดยทาง สำนักงานที่ดินออกให้เองเลย จริงๆสำนักงานที่ดินจะต้องเป็นผู้ที่ ออกให้ ตามนส3กครุฑเขียว แต่เราจะต้องไปยื่นนะครับยื่นขอออกโฉนดก็ออกได้เลย โดยไม่ต้องมีการปิดประกาศ30วัน เหมือนกับนส3ครุฑดำถ้าเป็นนส3ครุฑดำจะต้องมีการปิดประกาศครับ นะถ้าไม่มีใครคัดค้านก็ออกเป็นโฉนดได้ในห้วงระยะเวลานั้น ต่อมาเลย คนที่ไม่ได้ไปยื่นนะครับ ถ้ากรณีแบบนี้ถ้าบอกว่าเป็นที่ดินอยู่ในเขตป่าสงวน ที่ออกมาทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวง ก็ไม่ได้มีความผิดแต่อย่างใด ถามว่านส3ออกเป็นโฉนดออกชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ จะต้องดูครับว่าไอ้นส3เนี่ยออกมาจากสค1ใช่ไหมสค1เนี่ยออกมาตอนปี2497แต่ป่าสงวนนะครับ เพิ่งถือกำเนิดเกิดขึ้นตอนปีพ.ศ. 2507 504หรือ507 507เพราะฉะนั้นสค1มาก่อน นะครับ หรือการอนุญาตให้ออกโฉนดตรงนั้น เป็นไปตามระเบียบ นะครับ เป็นไปตามระเบียบ ของทางราชการ ก็คือ สำนักงานที่ดินเป็นผู้ออกให้ นะครับ ทีนี้นส3ที่ออกไม่ได้นะปัจจุบันเนี่ย มันก็ยังเป็นนส3คุดเขียวอยู่แบบนั้นครับในกรณีออกไม่ได้ท่านอยากจะรู้ว่าเอ๊ะมันออกได้หรือไม่ได้ ท่านเอาไปที่กพรจังหวัด ก็ได้เอาไปตรวจสอบก่อนว่าที่ดินตรงเนี้ย ใบเนี้ยระวางเนี้ยตำแหน่งเนี้ยเพราะนส3มันมีระวางตำแหน่งชัดเจน บอกว่า สามารถออกโฉนดได้หรือเปล่าเราจะต้องเอาไปเข้าสู่การตรวจสอบที่กพรจังหวัดก็คือ คณะกรรมการตรวจสอบสิทธิ์นั่นเอง คณะกรรมการตรวจสอบสิทธิ์นะครับ กพร.จังหวัด จะตรวจสอบให้คุณ นะครับ ถ้าบอกว่าไม่ได้อยู่ในเขตของป่าสงวน หรือถูกยกเว้น ท่านก็นำหนังสือที่ได้รับจากกพร.ตรวจสอบแล้วไปที่สำนักงานที่ดินอันนี้ก็สามารถออกโฉนด ได้เหมือนกัน นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่ที่การตรวจสอบของสำนักงานที่ดินในพื้นที่อีกรอบหนึ่ง นะครับ สำหรับท่านใดที่ไม่สามารถออกได้ เป็นนส.3 อยู่แต่อยู่ในใจกลางเนี่ยถามว่าเขาจะเพิกถอนไหม เขาจะยึดคืนไหมเวียนคืนไหม คำตอบนะครับ ไม่ได้เวียนคืนง่ายๆหรอกครับ เพราะอะไรเพราะมันอยู่ในใจกลาง มีที่อยู่ประมาณ10 ไร่เนี่ย นะครับแล้วรอบๆด้านเป็นโฉนดหมดเนี่ย ไม่มีเหตุผล ที่ จะมายกเลิกเพิกถอนน.3 ตรงนั้นออกแล้วก็เวียนคืนที่ดิน เป็นไปได้ยากครับ เพราะ ตรงนั้นเป็นชุมชนหมดแล้ว และไม่ได้บุกรุกแผ้วถางเพิ่มเติมไม่ได้ไปบุกรุกอะไรมาเลย นะครอบครองมายาวนานเป็นที่ดินของรัฐก็จริงในสมัยก่อนแต่ก็จนมีนส.3 ขึ้นมาถามว่านส.3 ผิดกฎหมายไหมเพิกถอนได้ไหมเพิกถอนได้ถ้ามันน่าเกลียด ต้องใช้คำนี้นะครับ มันไปอยู่ในเขตภูเขตป่าเขตเขาที่รอบๆด้านน่ะไม่มีโฉนดไม่มีอะไรเลย อันเนี้ยถือว่าน่าเกลียด นะในกฎหมายอาจจะไม่มีข้อนี้แต่หนุ่มหน้ามนพูดเอง นะครับเพราะฉะนั้นมาวิเคราะห์ดูดีๆพิจารณาถี่ถ้วนแล้ว ไม่ได้เวียนคืนง่ายๆหรอกครับและไม่ได้เวียนคืนหรอก ท่านก็ยังถือนส.3 ต่อไปเพียงแต่มันออกโฉนดไม่ได้แค่นั้นเอง นะครับ กรณีจะสร้างบ้านในนส.3 ได้หรือเปล่า อันนี้ขึ้นอยู่ที่ทางเทศบาล อำเภอเวียงเก่า นะครับ ว่าจะอนุญาตให้เราสร้างไหมแต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้ารอบด้าน นะครับมันมีบ้านเรือน มันมีคนอยู่อาศัยมันมีการทำไร่ทำนาอะไรเนี่ย ก็ไม่มีเหตุอันใดที่ทางเทศบาลอำเภอเวียงเก่าหรือทางอำเภอภูเวียงเนี่ยก็อยู่มาเนี่ยเวียงเก่ามันแยกออกไปจากภูเวียง นะครับก็มีสิทธิ์อนุญาตให้กับบุคคลดังกล่าวสร้างบ้านได้ในที่ดินนส.3 ที่เอาไปขึ้นเป็นโฉนดไม่ได้ นะครับหรือถ้าอยู่ในเขตของอบต.อบต.ก็สามารถอนุญาตได้ อยู่ที่ดุลพินิจพิจารณาของเทศบาลและอบต.
ทำไมผมจึงบอกว่าสามารถสร้างได้ เพราะ ขณะที่ดินภปท5ที่ดินสปก.ซึ่งเป็นของรัฐโดยตรง ก็ยังสามารถสร้าง บ้านใส่ได้นะครับ แต่มีข้อแม้ว่าจะต้องมีหนังสือ เอกสารสิทธิ์ ตัวใดตัวหนึ่ง ที่นำไปขอที่อบต.หรือเทศบาลเพื่อขอสร้าง โดยวิศวกร จะเป็นผู้ เซ็นแบบให้เราในการสร้างก็คือเป็นผู้รับรองให้ นะครับค่าเซ็นแบบผมไม่แน่ใจว่าอยู่ที่ประมาณ 2 หรือ 3,000 บาทหรือเปล่าประมาณนี้นะครับถ้าตัวเลขผิดขออภัย องค์กรของท่านรู้ดี ก็จะอยู่ประมาณนี้ในการสร้าง เพราะฉะนั้น สรุปเลย 1 การที่จะถูกเวนคืนที่ดินเนี่ยยากมากครับแล้วก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย นะครับ ถ้ายกเลิกเพิกถอนเวียนคืนก็ต้องทั้งหมดนะครับ นะก็ต้องมีการฟ้องกันเป็นรายแปลงหรือเปล่าเหมือนกับการรถไฟหรือเปล่า นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้หายห่วงได้ 2 สร้างบ้านใส่ได้ไหมได้ครับ ที่ดินนส3หรือที่ดินภปท5หรือที่ดินสปก.หรือที่ดินราชพัสดุ นะครับหรือคทช.เขาก็ไม่ได้ห้ามสร้างใส่ซะทีเดียวแต่คุณจะไปสร้างหลังใหญ่โตมโหฬารเหมือนโฉนดเพื่อ เหมือนโฉนดที่เป็นนส4โฉนดนส4จนะคุดแดงนะ ไม่ใช่โฉนดเพื่อการเกษตรนะครับ โฉนดจริงๆเนี่ย จะไปสร้างหลังใหญ่ขนาดนั้นก็ไม่ได้ แต่สร้างแต่พออยู่ได้หลังละประมาณล้านกว่าบาทได้ครับ นะโดยเฉพาะที่ดินนส3กนี่สร้างได้ ใครมีความเห็นต่างยังไงคอมเมนต์มาพูดคุยกันผมรับปรึกษาปัญหาด้านที่ดินนะครับใต้คลิปวิดีโอมี ไลน์ส่วนตัวนะครับก็ทักกันเข้ามากดคำว่าเพิ่มเติมไปจะเห็นไลน์ผมนะ เปิดให้บริการ 8 โมงเช้าถึง 1 ทุ่มของทุกวันนะครับถ้าไม่ป่วยนะวันไหนป่วยก็ <laughs> ไม่สะดวกตอบต้องขออภัยอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับขอบคุณครับ